คลิปนี้นะคะพี่ๆเป็นร้านที่ห้านะคะ แล้วก็วันนี้นะแดดร้อนมากเลยค่ะ ดีนะคะที่ไม่ได้ออกไปไหน ร้านที่ห้านะคะ ร้านนี้ผ้าก็สวยงามเหมือนกันนะคะพี่ๆ ลองชมดูนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยสีธรรมชาตินะคะ ทอหกตะกอนะคะ สีนี้เป็นลายประยุกต์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลายขอสีฟ้านะคะ นี้ ผืนนี้นะคะ คล้ายๆลายโฮลเปราะเนาะ แต่ว่าเขาทอเป็นหกตะกอนะคะ หกตะกอทอลูกแก้วค่ะ สีนี้ก็สวยออกม่วงฟ้านะคะ ลายเกล็ดเต่าค่ะ บางลายจำ เอ้ย บางผืนจำชื่อลายได้ก็จะบอกนะคะ พี่ๆ แต่บาง บางผืนเจ้าของเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ นี่ลายนาคน้อยแบบสีธรรมชาติค่ะ นี่ก็ลายเต่าน้อย สีงาช้างแซมด้วยตัวเต่าน้อยสีน้ำตาลค่ะ ลายนาคน้อยค่ะ ส่วนใหญ่ที่โชว์อยู่ตรงนี้จะเป็นหกตะกอทอยกดอก มีทั้งทอยกดอกเม็ดพริกไทยแล้วก็แบบ แบบ แบบลูกแก้วค่ะ ผืนนี้พี่เขาบอกเป็นลายไหค่ะ สีชมพูนะคะ นี่เป็นสีบานเย็นลายตะขอเจ้าลายขอเจ้าจ้า ลายขอเจ้าจะเป็นชมพูขาวนะคะ ไม่ได้มีหลายสี ส่วนอันนี้ลายโฮลเชิงช้างค่ะ ผืนนี้เชิงสวยนะคะ พี่ๆจ๋า สีชมพูอ่อนนี้เป็น เป็นทอเหยียบเหาะค่ะ พี่ๆ สีชมพูอ่อนที่มีเอ่อเจือยเนี่ยค่ะ คล้ายๆเอ่อสมปักปูมอะค่ะ เป็นทอเหยียบเหาะค่ะ ย้อมสีธรรมชาติค่ะ เชิงสวยจ้ะ ผืนนี้ ลายเรือหงส์ ย้อมธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ย้อมธรรมชาติค่ะ เยอะค่ะ อยู่ร้านนี้ก็เยอะแล้วก็มีผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ พี่ๆจ๋า ส่วนแถวนี้นะคะ เป็นย้อมธรรมชาติลายปลาคาร์ฟค่ะ ชอบไหมคะพี่ๆลายปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ ลายบันไดสวรรค์ค่ะ ที่เป็น คล้ายๆลายร้อยดาวค่ะ ย้อมสีธรรมชาติค่ะ นี่เป็นพื้นสีไพลเนาะ เขียวไพลแล้วก็จ้ะเนี่ยค่ะ พื้นเขียวไพล ทอดอกสีชมพู พื้นสีแดง หรือแดงออกส้มอะค่ะ เชิงสวยนะคะ ผืนนี้สีน้ำตาล ทอเม็ดพริกไทยค่ะ สนใจผืนไหนก็อยู่ในเบอร์ อ๋อ ขอโทษค่ะ เบอร์อยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะ นะคะ พี่ๆคลิปนี้ก็จะประมาณ แปด นาทีนะคะ พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ดูแต่ละผืน แต่ละผืนนะคะ แล้วก็พิจารณาว่า ผืนไหนที่ชอบจริงๆนะคะ พี่ๆ แถวนี้ก็เหมือนกันนะคะ อยู่ที่วางอยู่เนี้ยค่ะ ก็เป็นทอหกตะกอ บางผืนจะมีหน้านางแต่ไม่มีชายครุยนะคะ แต่รายละเอียดถ้าสมมติว่าพี่ๆชอบก็อาจจะต้อง แคปหน้าจอว่าผืนไหนที่ชอบนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้แจ็ค แจ็คจะได้สอบถามทาง ทางร้านเขา ดูอะค่ะ พี่ๆว่า รายละเอียดของผ้าเป็นอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ สีน้ำเงินก็สวยนะคะ นี่เป็นทอแบบสามตะกอค่ะ ลองดูสีเขียวกัน เขียวไพลนะคะพี่ๆ ทอสามตะกอ เป็นลายดาวล้อมเดือนค่ะ สวยนะคะ นี่สีจริงอยู่ตรงนี้นะคะพี่ๆ ค่ะ สีจริงค่ะตรงนี้ นี่ก็ สีไพลริมแดงเหรอคะ เชิงแดง เชิงลายบายสีค่ะ